อยากผิวดี สวยใสอ่อนวัยต้องรู้จักการดีท็อกซ์3สิ่งนี้ วันนี้นะคะเกดหยิบยกเรื่องของการดีท็อกซ์มาฝากกัน เพราะว่าการดีท็อกซ์เนี่ยดีในเรื่องของการขับของเสียออกไปทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วย รวมไปถึงสุขภาพผิวนะคะ ใครที่เจอปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำ มีริ้วรอยก่อนวัย หรือว่าไม่รู้ล่ะ เป็นสิวโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอักเสบมานาน ทีนี้การดีท็อกซ์ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ผิวเราดีขึ้นได้ ห้ามพลาดเลย 3 สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะก็คือการดีท็อกซ์ลำไส้ การขับถ่ายเนี่ยแหละค่ะสำคัญมากๆ ถ้าใครท้องผูกนะคะ ถ่ายไม่ได้ทุกวัน อัดอั้นมานาน จะทำให้ผิวเราแห้งลงการที่เรามีฝ้าอยู่ก็จะทำให้ฝ้าเนี่ยมันเข้มมันชัดขึ้นด้วย หน้าหมองคล้ำ รวมไปถึงมันขาดความสดใส ผิวไม่สดใสไม่เปล่งปลั่ง ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการขับถ่ายได้ทุกวัน การขับถ่ายที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นด้วย ผิวก็จะไม่แห้ง วิธีการนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็คือหาซื้อมะนาวมา สูตรนะคะ ก็คือตอนเช้าหลังตื่นนอนอย่าเพิ่งรับประทานอะไรนะคะ หั่นมะนาวทันทีบีบลงไปค่ะ ครึ่งถึง1ลูก ลงไปในแก้วและเติมน้ำอุ่นลงไป สมมติว่าเป็นแก้วประมาณนี้นะคะ คุณก็เติมประมาณเท่านี้ แล้วก็ดื่มทุกเช้าติดต่อกันประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ 7 วันก็จะเห็นว่าระบบลำไส้เราทำงานได้ดีขึ้น ขับถ่ายได้ทุกวัน แล้วบางทีมันก็จะเอาของเสียข้างในนะคะ ที่หมักหมมออกมาด้วย ลองดู และถ้าใครที่ขับถ่ายยากๆ แนะนำเลยนะคะ ของที่มันดึงน้ำออกจากร่างกายเยอะๆ ต้องงดนะคะ อย่างเช่นเหล้าหรือว่าการที่เราไปกินของทอดของอะไรที่เราร้อนในอะค่ะ การร้อนในมากๆ ก็จะทำให้การขับถ่ายยากด้วย ก็ทานผักผลไม้เพิ่มขึ้น ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร ก็จะทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะคะ และกินจุลินทรีย์ที่ดี เช่นโยเกิร์ตค่ะ พวกนี้ก็ช่วยได้ กิมจิ อันนี้ก็จะมีโปรไบโอติกเช่นกัน ข้อที่2นะคะ การดีท็อกซ์ จิตใจ จิตใจนี่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าใครเนี่ยกำลังเครียด กำลังกลุ้ม กำลังมีเรื่องหงุดหงิดอยู่ภายในใจ มันจะมีผิวที่ดีก็ค่อนข้างจะยาก เพราะหน้าเราก็จะแสดงสีหน้าความกังวลออกมา ทั้งทางแววตา ทั้งเรื่องของความทุกข์นะคะ อมทุกข์ ความเศร้าต่างๆ และการที่เรานอนไม่หลับคิดมาก หรือบางทีนอนเนี่ย นอนหลับไปจริงนะ แต่ว่าในระหว่างคืนคิดเรื่องอะไรเต็มหัวไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้รบกวนจิตใจค่ะ ทำให้เรานอนหลับไม่เต็มอิ่มก็ทำส่งผลนะคะ ให้ผิวของเราหมองคล้ำลงเกิดริ้วรอย แล้วก็เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ทางที่ดี เอาสิ่งที่รกสมองหรือว่ารกจิตใจตรงนี้ ปล่อยวางโยนออกไปก่อน คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ ยิ้มกว้างๆดีท็อกซ์เรื่องของจิตใจก็คือหาสิ่งที่เป็นบวกๆแวดล้อมด้วยคนบวกๆคิดดีๆเข้าไว้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่เบิกบานขึ้นได้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่ะ ข้อที่3นะคะดีท็อกซ์ร่างกายด้วยการออกกำลังกายบ้าง สังเกตไหมเวลาเราออกกำลังกายเหงื่อเราจะออกพอเหงื่อเราออกเยอะๆเข้าสบายตัวนะ เวลาเราอาบน้ำเย็นๆก็ชื่นใจ เพราะสิ่งสกปรกมันออกตามเหงื่อของเรามา ออกตามรูขุมขนเนี่ยเวลาเหงื่อไหลใครย้อยตรงเนี้ยโอ้ยล้างหน้านะ พอล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจะรู้สึก fresh มากสดชื่นมาก นั่นก็เพราะว่าสิ่งไม่ดีมันไหลออกไปกับเหงื่อดีท็อกซ์ออกไปแล้ว ลองดูค่ะ ออกกำลังกายสักวันละประมาณครึ่งชั่วโมง หรือถ้าใครไม่เคยเริ่มนะคะ ก็วันละเล็กวันละน้อยก็ได้10นาที20นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มเอาที่เราสะดวก แล้วก็ตามความชอบของเราจะได้ไม่เครียดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะวันนี้เราก็มีแนะนำเช่นกันสำหรับใครที่ขับถ่ายยาก หรือว่ารู้สึกว่าอยากได้เรื่องของผิวเกดเองก็บอกเป็นประจำว่าควรงดของหวานนะไม่ดี เพราะทำให้ผิวเราอักเสบไม่สวย วันนี้ก็แนะนำว่าถ้าใครถ่ายยากเกดเองก็กินตัวนี้ค่ะ กาแฟหญ้าหวานที่จะมีอินูลินใยอาหารจากแก่นตะวันที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายไม่มีน้ำตาลนะคะ ใช้หญ้าหวานแล้วก็เรื่องของครีมเทียมเขาใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลืองกล่องละ 99 บาทเท่านั้นทักเข้ามาได้ค่ะ แต่สำหรับใครที่กำลังดูแลเรื่องของผิว การดูแลก็สำคัญเช่นกันบำรุงก็แนะนำเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHY บีบีกันแดดKETHY แล้วก็สบู่นะคะ ชุดนี้เซตนี้ปลอดภัยไร้สารและยังมีโปรจากตรุษจีนนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ทักเข้ามาได้ค่ะ